ครับหลังจากเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไป 20 กว่านาทีครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็ ต่อไปเราก็ มาเปิดน้ำทิ้งนะครับ เป็นพวกน้ำยาล้างหม้อน้ำทิ้งแต่ อย่าด่วนเติมน้ำยา หล่อเย็นหรือว่าน้ำเปล่าน้ำสะอาดเข้าไปนะครับ เพราะว่า เราต้องล้างทำความสะอาดไอ้ พวก น้ำยาพวกขี้สนิมพวกเศษอันนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ คือ เปิดฝาออกมาครับ ให้น้ำมันออกแล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็เอาสายยางใส่หม้อน้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนดูว่าน้ำมันเริ่มสะอาดแล้วก็ค่อย นี่เป็นพวกน้ำยานะครับ น้ำยาไหลออกมาแล้ว น้ำจะแดงมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องล้างหม้อน้ำก่อน สตาร์ทเครื่องรถนะครับ โดยไม่ต้องปิด รูจุกหม้อน้ำตัวล่าง แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันล้างพวกน้ำยาพวกเศษ ออกให้หมด โดยการดูที่น้ำมันไหลออกนะครับ ว่าคราบน้ำยาคราบอะไรออกหมดยัง ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ทำให้พวกว่าน้ำมันสะอาดยิ่งขึ้น ล้างไปประมาณสัก 4-5 สัก10 นาทีก็ได้ครับให้มันสะอาดไปเลย แล้วก็ เอาไปเติมน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำสะอาดได้เลยนะครับ เติมน้ำยาหล่อเย็นก็ ผสมกับน้ำนะครับ แต่อย่าใช้น้ำก๊อกนะครับ อย่าใช้น้ำก๊อกล้างตอนล้างใช้น้ำก๊อกล้างได้นะครับ แต่ว่า ตอนเติมอย่าเอาไปเติมเลยนะครับ เติมได้อยู่ครับ แต่ว่ามันไม่ดีนะครับ มันจะทำให้หม้อน้ำขึ้นเกลือขึ้นสนิมง่าย แต่ถ้าเป็นพวกน้ำสะอาด พวกน้ำแบบน้ำสะอาดอะไรครับแบบที่น้ำเขากลั่นเขากรองมาแล้ว หรือว่าน้ำฝนอะไรเงี้ย มันจะสะอาดดีกว่านะครับ มันจะทำให้ หม้อน้ำของเรา อายุการใช้งานมันก็จะนานนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม